BIMSTEC นะครับเป็นความร่วมมือนะครับใน ภูมิภาค Bay of Bengal นะครับซึ่ง ประกอบไปด้วยสมาชิกนะครับเจ็ดประเทศซึ่งประเทศไทยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ประเทศอื่นๆนะครับก็มีประเทศอย่างเช่นบังคลาเทศนะครับประเทศภูฏานเนปาลอินเดียพม่านะครับประเทศไทยนะครับแล้วก็รวมไปถึงศรีลังกานะครับที่เป็นสมาชิกของของ BIMSTEC นะครับ BIMSTEC ในปัจจุบันนะครับก็มีความร่วมมือในเจ็ดสาขานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าการลงทุนนะครับเรื่องเอ่อความมั่นคงสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องการเกษตรความมั่นคงทางอาหารครับการติดต่อระหว่างประชาชนเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมแล้วก็เรื่อง connectivity หรือความเชื่อมโยงซึ่งประเทศไทยครับมี ได้รับนะครับบทบาทให้ดำเนินการในเรื่องของความเชื่อมโยงครับก็ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ BIMSTEC ก็ถือว่าเป็นอีก regional platform นะครับหรือเป็นพื้นพื้นที่การพูดคุยเจรจาในในระดับภูมิภาคที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งนะครับ ด้วยความที่ภารกิจของ BIMSTEC ครับค่อนข้างจะกว้างนะครับครอบคลุมหลายประเด็นแต่ว่าประเด็นหลักๆที่เชื่อมโยงนะครับประเทศทั้งหมดเนี่ยจะเป็นประเด็นความช่วยเหลือทางด้านเทคนิคนะครับซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ครับมันมีประโยชน์อยู่ สองสาม อย่างนะครับอย่างแรกก็คือมันเป็นเรื่องของการให้ความช่วยเหลือนะครับระหว่างประเทศใน ที่เป็นสมาชิกใน BIMSTEC ครับในประเด็นที่มันจะเกี่ยวข้องกับทางเทคนิคว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของการเชื่อมโยงเรื่องเอ่อของการค้าการลงทุนนะครับนอกจากนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นพื้นที่ที่ช่วยให้สร้าง trust ครับหรือว่าความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่าง ประเทศทั้งที่เป็นสมาชิกทั้งหมดนะครับทั้งเจ็ดประเทศ เรามีความแตกต่างหลากหลายกันมากพอสมควรนะครับในบรรดาประเทศเหล่านี้แต่ผมคิดว่าด้วยความที่มีแพลตฟอร์มนี้ครับให้เกิดการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันค่อนข้างสม่ำเสมอแล้วมันเป็นการพูดในประเด็นทางเทคนิคที่ไม่ได้เป็นเรื่อง การเมืองมากจนเกินไปครับผมคิดว่ามันช่วยให้สร้าง trust ครับแล้วพอสร้าง trust ได้แลกเปลี่ยนประเด็นทางเทคนิคแล้วก็มีการช่วยเหลือกันแล้วเนี่ยผมว่ามันก็จะนำไปสู่ step ที่สามก็คือการสร้างความเชื่อมโยงกันนะครับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นทั้งในเรื่องของโอกาสทางเศรษฐกิจนะครับเรื่องของความมั่นคงนะครับแล้วก็เรื่องของ ความเชื่อมโยงระหว่าง ผู้คนในภูมิภาครวมไปถึงเรื่องของการแลกเปลี่ยนเช่นการศึกษาด้วยนะครับเราอาจจะนึกถึงเรื่องของ นักศึกษาที่แลกเปลี่ยนนะครับหรือการแลกเปลี่ยนทางวิชาการในภูมิภาคนี้ด้วยนะครับ เอ่อจริงๆทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยประเทศที่เป็นสมาชิก BIMSTEC ก็ยังเผชิญกับความท้าทายอยู่นะครับ ประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ได้เป็นเจ้าของเทคโนโลยีเราในที่นี้คือประเทศที่เป็นสมาชิก BIMSTEC ครับไม่ได้เป็นเจ้าของเทคโนโลยีเอง โจทย์ใหญ่ๆของเราก็คือเราจะพัฒนาขีดความสามารถในการดูดซับหรือซึมซับเอาของใหม่ๆพวกนี้ครับเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้มาใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างไร โดยที่ไม่ได้นึกถึงเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจของแต่ละประเทศแต่ต้องนึกถึงการพัฒนา ร่วมกันในระดับภูมิภาคด้วยนะครับ มันก็จะกลับมาในประเด็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนนะครับ องค์ความรู้ข้อมูลแล้วก็ความช่วยเหลือทางด้านเทคนิคนะครับ ซึ่ง ในบรรดาประเทศสมาชิก BIMSTEC ครับจะมีความแตกต่างประเทศอินเดียเนี่ยอาจจะมีความพร้อมมากหน่อยนะครับ ทั้งในเรื่องของตัวเทคโนโลยีนะครับ เรื่องของขนาดตลาด แล้วก็ความเป็นไปได้ที่จะดูดซับ เทคโนโลยีและผลิตนะครับ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเอง ทั้งในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมรวมไปถึง เรื่องนวัตกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งอินเดียเนี่ยพร้อมมากหน่อย ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับก็มีนโยบายแล้วก็แผนที่ค่อนข้างจะชัดเจนในเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมนะครับ รวมไปถึงเรื่องการเปลี่ยนผ่านนะครับสู่พลังงานที่สะอาดเรื่อง decarbonization แต่ในขณะเดียวกันบางประเทศเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้มี แผนที่ชัดเจนหรือมีแผนแต่ไม่สามารถที่จะเอาไป implement หรือเอาไปสู่การปฏิบัติได้อย่าง อย่างเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นมันคือ multi speed ครับมันมี speed ที่ต่างกันในการ จัดการรับมือกับทั้งเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมในในภูมิภาคนี้นะครับ อย่างบังคลาเทศเองเนี่ยถ้าเราติดตามเราก็จะทราบว่าด้วยความที่เขาเป็นฐานผลิตพวกเสื้อผ้าอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมมากหน่อยนะครับ ทีนี้ประเทศอื่นๆเนี่ยจะเข้ามาช่วยในส่วนนี้ได้ยังไงในระดับภูมิภาคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ แชร์องค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีสะอาดนะครับ อันนี้มันอาจจะเป็นโอกาสหนึ่งนะครับที่ ประเทศใน BIMSTEC เนี่ยจะได้ร่วมมือกัน แล้วก็ พยายามที่จะขยับประเด็นนะครับในระดับภูมิภาคเป็นครับ ครับก็ผมไปร่วมประชุม BIMSTEC นะครับใน track หนึ่งจุดห้า นะครับก็เป็น track ที่ให้นักวิชาการนะครับได้ไป ร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็อภิปรายในในเวทีนะครับร่วมกับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับจากประเทศสมาชิก BIMSTEC ทั้งหมดนะครับก็ สิ่งที่ผมได้ไปนำเสนอนะครับก็เกี่ยวข้องกับเรื่องความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับซึ่งเป็นประเด็นความร่วมมือหนึ่งที่ทาง ประเทศในกลุ่ม BIMSTEC เนี่ยให้ความสำคัญนะครับ ตอนนี้เนี่ยแนวทางก็คือ ประเทศใน BIMSTEC เนี่ยนะครับกำลังพยายามที่จะร่างนะครับแผนเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ร่วมกันนะครับเพื่อที่เราจะได้ระดมทรัพยากรนะครับได้มีวิสัยทัศน์ร่วมกันในการที่จะสร้างทั้งความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์แล้วก็ขยับในเรื่องเศรษฐกิจดิจิทัลในภูมิภาคนี้ด้วยนะครับซึ่งเราจะพบว่าประเทศอย่างอย่างอินเดียครับดิจิทัล อินเดียเนี่ยเป็นเป็นนโยบายหนึ่งที่ ที่ได้รับความสำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอินเดียก็จะให้น้ำหนักกับเรื่อง Cyber Security แล้วก็เศรษฐกิจดิจิทัลมากนะครับสำหรับประเทศไทยเราเองเนี่ยนะครับเราก็เห็นโอกาสตรงนั้นนะครับในขณะเดียวกันเราก็ ตระหนักในความท้าทายนะครับในเรื่องภัยคุกคามทางไซเบอร์รวมไปถึงเรื่องอาชญากรรมทางไซเบอร์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยีดิจิทัลในการทำธุรกรรมต่างๆนะครับรวมไปถึงการประกอบกิจกรรมต่างๆบนโลกออนไลน์ผมคิดว่าตอนนี้ครับก็ มีแนวโน้มที่ที่ดีนะครับในความหมายที่ว่าทุกประเทศที่เป็นสมาชิกเนี่ยเราก็เห็นพ้องต้องกันนะครับในทั้งสองมิติคือทั้งเรื่องความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์แล้วก็โอกาสทางเศรษฐกิจการค้านะครับเศรษฐกิจดิจิทัล ในลำดับต่อไปที่จะขยับร่วมกันนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของการทำแผนให้ชัดเจนแล้วก็ นำแผนนั้นไปสู่การปฏิบัตินะครับ บทเรียนสำคัญนะครับที่ได้จากการไปร่วม BIMSTEC ในในครั้งนี้นะครับอย่างที่ผมได้ได้เน้นย้ำไปนะครับผมคิดว่าการที่ ประเทศที่มีความแตกต่างกันพอสมควรได้มีโอกาสมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับอันนี้ครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่ามันจะช่วย สร้างรากฐานนะครับให้กับการ ทำงานนะครับร่วมมือกันในระดับภูมิภาคบางประเทศอาจจะมีจุดแข็งจุดอ่อนที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าการที่ได้มา ร่วมมือกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งร่วมมือกันในทางเทคนิคอย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันทำให้แต่ละประเทศเนี่ยนะครับได้ เรียนรู้นะครับว่า จะใช้ทรัพยากรระหว่างกันยังไงที่จะเป็นประโยชน์กับกับทุกฝ่ายนะครับแล้วประเด็นอีกอย่างหนึ่งก็คือผมคิดว่า BIMSTEC เนี่ยด้วยความที่ครอบคลุมประเด็นที่ค่อนข้างกว้างนะครับก็ทำให้ โอกาสในความร่วมมือเนี่ยมันหลากหลายไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าการลงทุนภาคเอกชนนะครับภาควิชาการรวมไปถึงความร่วมมือของแม้แต่ฝ่ายความมั่นคงเองนะครับถึงแม้อย่างที่บอกไป BIMSTEC เองเนี่ยไม่ได้เป็นเวทีที่จะไปสร้าง นะครับระบบความมั่นคงร่วมในภูมิภาคโดยตรง แต่ว่าเราก็สามารถที่จะพูดคุยนะครับประเด็นที่มันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงในเวทีอย่าง BIMSTEC ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นบทเรียนนะครับสำคัญครับที่ได้จากการไปประชุมครับ